พระสมเด็จหลวงพ่อโบ้ย วัดมะนาว จังหวัดสุพรรณบุรี พระสมเด็จหลวงพ่อโบ้ย มีลักษณะด้านหน้าองค์เป็นพระพุทธปางสมาธิ เนื้อโลหะผสม องค์พระมีผิวย่นเป็นหนังช้าง พิมพ์คมชัดเจน ส่วนขอบด้านข้างเป็นรอยตัดตรง วัตถุมงคลของหลวงพ่อโบ้ย ชัดเจนในเรื่องของพุทธคุณคงกระพันชาตรี หนังเหนียว หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาว เป็นพระเกจิที่เลื่องชื่อของจังหวัดสุพรรณบุรี และเป็นที่เคารพเลื่อมใสทางด้านพุทธาคม และความมีศีลาจารวัตรครบถ้วน สมถะ เป็นพระภิกษุที่ดำรงตนเพื่อพระพุทธศาสนา หลวงพ่อโบ้ยเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ที่บ้านสามหมื่น ตำบลบางปะม้า อำเภอบางปะม้า จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่ออายุครบบวชในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ จึงอุปสมบทณพัทธสีมา วัดมะนาว ตำบลทับตีเหล็ก อำเภอเมือง ศึกษาพระธรรมวินัย ทั้งภาษาบาลี และภาษาขอมจนแตกฉาน เมื่อบวชได้สามพรรษา จึงได้เดินทางเข้ากรุงเทพ และได้ศึกษาเพิ่มเติม ด้านพระธรรมวินัย ที่วัดชีปะขาว หรือวัดศรีสุดาราม จังหวัดธนบุรีในสมัยนั้น และศึกษาด้านวิปัสสนากรรมฐาน และสมถกรรมฐาน ที่วัดอมรินทร์โคสิตาราม นอกจากนี้ท่านยังได้ฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษากับหลวงพ่อปาน ที่วัดบางนมโคเป็นเวลาหนึ่งปี ก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับมาจำวัดที่วัดมะนาว ในราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด หลวงพ่อโบ้ยท่านเป็นพระถือสันโดษตื่นตีสี่ทุกวัน และสวดมนต์จนกระทั่งรุ่งสาง ก่อนออกบิณฑบาต พ่อกลับมาถึงวัดก็ขอให้พระภิกษุทุกรูปยืนเข้าแถว แล้วตักข้าวในบาตรของท่าน ใส่บาตรพระภิกษุทุกรูป เป็นเช่นนี้ทุกวัน เมื่อครั้งวัดมะนาวขาดเจ้าวาด ท่านก็ไม่ยอมรับตำแหน่งเจ้าวาด ปฏิปทาของท่านคือมุ่งเน้นเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาเป็นที่ตั้ง และช่วยเหลือผู้ที่ไม่ยอมรับผลตอบแทนใดๆ หลวงพ่อโบ้ยเริ่มสร้างวัตถุมงคล โดยเริ่มที่พระไม้ โดยแกะสลักไว้บูชา มีจำนวนไม่มากนัก ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม จึงเริ่มสร้างพระเนื้อทองเหลือง เนื้อดินเผา เนื้อชานหมาก และเหรียญตามลำดับ ท่านได้เริ่มสร้างพระเนื้อดินเผา ในประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย และพระเนื้อชานหมาก เหรียญของหลวงพ่อโบ้ยสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด คือเหรียญสี่เหลี่ยมตัดมุม และเหรียญกลมนั่งเต็มองค์ สร้างเมื่อคราวผูกพัทธสีมา ส่วนเหรียญกลมครึ่งองค์นั้น สร้างในคราวฌาปนกิจ วัตถุมงคลหลวงพ่อโบ้ยยังมีอีกมากมายหลายพิมพ์ อาทิ พิมพ์สมเด็จปกโพ พิมพ์พระลีลา พิมพ์มเหสวน พิมพ์งบน้ำอ้อย พิมพ์พระปุหนัง เป็นต้น หลวงพ่อโบ้ยท่านมรณภาพในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของพระลูกศิษย์และลูกศิษย์ลูกหาพุทธศาสนิกชนทั่วไปที่ศรัทธาที่ต้องสูญเสียพระภิกษุผู้ทรงคุณไปอีกรูปหนึ่ง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่